รถสายพานลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 รุ่นปี 2026 ได้นำตำนานกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ยานพาหนะรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 1960 และกลายเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดทั่วโลก โดยประจำการในกองทัพของหลายประเทศ และในปี 2026 นี้ M113 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบสนองความท้าทายของสนามรบยุคใหม่ สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดคือระบบเกราะใหม่ รุ่นปี 2026 ใช้เกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบาผสมกับแผงเกราะปฏิกิริยา เพื่อป้องกันกระสุนปืนเล็กยาวระเบิดแสวงเครื่องและแม้กระทั่งอาวุธต่อต้านรถถังบางชนิด แม้จะมีการเสริมเกราะมากขึ้นแต่ก็ยังคงรักษาจุดเด่นของ M113 เอาไว้นั่นคือน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายทางอากาศได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นเก่าได้ถูกแทนที่ด้วยระบบไฮบริดไฟฟ้า ให้แรงบิดมากขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นและยังเคลื่อนไหวได้เงียบกว่าเดิมอย่างมาก ระบบไฮบริดใหม่นี้ยังทำให้ M113 สามารถเคลื่อนที่ในโหมดไฟฟ้าได้แบบไร้เสียง ซึ่งได้เปรียบมากในการลาดตระเวนและปฏิบัติการในเมือง ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถรับมือกับสภาพพื้นผิวขรุขระได้ดีขึ้น ด้วยระบบช่วงล่างใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง ภายในตัวรถถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด ห้องบรรทุกกำลังพลมีการติดตั้งเบาะแบบโมดูลาร์ ระบบป้องกันแรงระเบิดและระบบปรับอากาศสำหรับสภาพอากาศสุดขั้ว พร้อมทั้งติดตั้งหน้าจอดิจิทัลและระบบสื่อสารทางยุทธวิธีเต็มรูปแบบ ลูกเรือสามารถเชื่อมต่อข้อมูลเรียลไทม์จากโดรน ดาวเทียมและศูนย์บัญชาการได้ตลอดเวลา หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ M113 ปี 2026 คือระบบอาวุธโมดูลาร์สามารถติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ขีปนาวุธต่อต้านรถถังหรือแม้แต่โมดูลปล่อยโดรนได้ตามภารกิจ ระบบอาวุธเหล่านี้ควบคุมจากภายในตัวรถ ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกยิงตอบโต้ ในด้านการเอาตัวรอดรุ่นใหม่ได้ติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก สามารถตรวจจับและสกัดกั้นจรวดหรือขีปนาวุธที่พุ่งเข้าโจมตีได้ รวมทั้งมีเครื่องยิงระเบิดควันและระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน สมรรถนะการลอยน้ำยังคงเป็นจุดเด่นของ M113 และในปี 2026 ก็ได้รับการพัฒนาเพิ่มขึ้นรถสามารถลอยน้ำและข้ามแม่น้ำหรือแม้แต่พื้นที่น้ำท่วมได้โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม ช่วยให้ปฏิบัติการสะพานยกระดับรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านการบำรุงรักษาและการสนับสนุนทางโลจิสติกส์ ชิ้นส่วนเครื่องยนต์แบบโมดูลาร์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาตรฐานและแผงเข้าถึงง่ายช่วยให้สามารถซ่อมแซมในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาหยุดปฏิบัติการลงอย่างมาก M113 รุ่นปี 2026 ไม่ได้มีไว้เพียงสำหรับการรบเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจด้านมนุษยธรรม ด้วยภายในที่กว้างขวางระบบขับเคลื่อนนุ่มนวลและความสามารถในการป้องกันตัวเองทำให้เหมาะสมกับการอพยพพลเรือน ส่งมอบเสบียงหรือสนับสนุนภารกิจกู้ภัยในพื้นที่เสี่ยง ในปี 2026 M113 ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าตำนานที่แท้จริงไม่เคยจางหาย แต่พัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยการป้องกันที่แข็งแกร่งและความอเนกประสงค์ที่เหนือชั้น M113 พร้อมแล้วสำหรับอนาคตของสมรภูมิและภารกิจต่างๆ ที่กำลังจะมาถึง